อมันจะเป็นพวกแบบเสื้อคลุมผ่าหน้า มันก็จะเป็นพวกแบบว่าปนผ้ายืดผ้าแบบไหมพรมบางอะไรพวกเนี้ย อันนั้นอ่ะหนูจะเรียกเป็นเสื้อคลุมผ่าหน้า อาจจะมีติดคาร์ดิแกนหลงไปแค่ไม่กี่ตัวแค่นั้น แต่ถ้าคาร์ดิแกนจริงๆปกติมันจะเป็นป้าย FJ ของหมดนะคะ ลูกค้าขา อ่ะมา อันเนี้ย ไม่ได้มีใครขอแต่อยากเอามาให้ เพราะว่าลูกค้าไม่ได้ขอมาแต่หนูอยากเปิดเพราะว่ามันราคาถูก ราคาแค่1,500 บาทเองลูกค้าขาเผื่อใครแบบ
ที่ 279 mini dress ใช่ไหม
yes
เดี๋ยวก่อน
ทำไมตอนแรกพี่ดูเหมือนมันมีหลายลูกเลยล่ะ
มันเหมือนมันเป็นศูนย์อะ
เออหรือหนูเช็คผิดเหรอ เอาหมดแล้วแหละ โอเค งั้นก็ลูกนี้หมดแล้วเหรอวะ ทำไมตอนแรกดูอะไรว่ามันมี ดูผิดป้ายแน่เลยดูผิดรหัส อ่ะ โอเค มาตัวนี้1,500 1,500แม่มาดูงาน
อุ้ยอันนี้เป็น
มันเป็นรายการเสื้อยืดแขนสั้นหญิง แต่ว่าแจ้งก่อนว่า อุ๊ย มันสไตล์สายฝอ
ใช่
นะคะ ตัวนี้งานอเมริกาสไตล์สายฝอแน่นอน ต้องบอกว่า
ไนกี้ครับ
ไนกี้มา แป๊บหนึ่ง หอบ <laughs> นะลูกค้า เสื้อยืดแขนสั้นหญิง
แก๊ป
หนูแจ้งก่อนว่ามันจะออกไปตั้งแต่ กล้าม สายเดี่ยว แขนกุด แขนสั้น อะไรที่แบบว่าตั้งแต่เสื้อยืดอย่างเงี้ยขึ้นไปหดขึ้นไปเนี่ยเป็นเสื้อยืดแขนสั้นหมดนะคะ ลูกค้าค่ะงานขอบงานอะไรพวกนี้ก็คือค้าปนออกกันไปหมดเลย ในกระสอบนี้นะคะ ลูกค้าค่ะแต่ว่าหนูคาดว่าอันเนี้ยจำนวนตัวแอบเยอะอยู่นะ เพราะว่ามันผ้าบาง
ใช่
ส่วนใหญ่ผ้าบางแล้วอุ้ยดูดิสไตล์ฝออ่ะคือแบบสาวๆเซ็กซี่เขาจะชอบใส่กันนะเสื้อยืดเขาก็จะค้าไซส์ไปมีทั้งแบบว่า M L XL อะไรพวกนี้คะปนกันไปในกระสอบนะคะ ลูกค้าคะแต่ว่าจำนวนหนูเฉลี่ยให้อันเนี้ยหนูว่า 200 บวกลบ หรืออาจจะมากกว่านั้น เพราะว่ามันผ้าบาง 200 บวกลบถึง 250 ประมาณนั้นนะคะ ลูกค้าขา 45 กิโลงานป้ายหมี่เมกา ลูกค้าขาราคาแค่ 1,500 บาท
ใช่มันเป็นแบรนด์
แล้ววันนี้ลูกรีวิวหนูเอามาส่งฟรีอีกหนูจะโดนบีบคอไหมนะลูกค้าลูกรีวิวหนูเอามาส่งฟรีอีกนะ 1,500 บาท ใครที่แบบว่าอยากได้ราคาคุ้มๆอย่างนี้เตรียม CF กระสอบรีวิวได้เลยเดี๋ยวให้แม่ดูงานก่อน หนูให้แม่ดูงานสักครึ่งหนึ่งก่อนนะ เพราะว่ายังไม่อยากรีบมัดมือชกลูกค้าให้ลูกค้าดูงานให้เสร็จก่อน สักครึ่งกระสอบว่าลูกค้าโอเค ลูกค้าชัวร์มันจะมีติดอย่างนี้ไปด้วยเห็นไหม ให้ลูกค้าดูเลยว่ามันจะติดอะไรไปบ้าง มันจะมีตั้งแต่แขนกูดคอกลม งานคอปกก็อาจจะมีติดไปบ้างนะลูกค้าค่ะ อุ้ย ด้วยรักและ <laughs> น่ารักมาก นะคะ เนี่ยงานสไตล์ประมาณนี้ลูกค้า แต่ส่วนใหญ่ก็คือแบบว่าเขาจะเป็นแบบว่างานผ้าแบบว่าบางผ้าใส่สบายนะคะ
วินได้นะวิน
อันนี้จะเป็นรหัส 2311 ดอกจัน ราคาโปร 1,500 ถูกมาก
โอเนวี่ 2311 ดอกจัน
ใช่ค่ะ
โอเนวี่
1,500 บาทโอเนวี่มาค่ะ เนี่ย ได้เลยลูกค้าวิ่งทำไมงานเราหมดแล้วอ่ะมันไวจังอ่ะ จะเอาอะไรมาไลฟ์เพิ่มไหม เออ หมดแล้วเดี๋ยวหาดูตัวอื่นมาเปิดเพิ่มให้ลูกค้าอีกหน่อยไม่รู้จะทันไหมอ่ะเดี๋ยวโชว์ไปนะคะ ลูกค้า ขนนุ่มไปแล้วพี่ธนัญญาเมื่อกี้หนูถามหาพี่อยู่ หนูถามหาพี่อยู่เมื่อกี้หนูเปิดไปแล้ว อยากดูอีกไหมเดี๋ยวไปเบิกมาให้อีกลูกเลย รหัสLW18 เหลือกี่ลูก เมื่อกี้ขนนุ่ม เมื่อกี้ก่อนเปิดหนูถามหาพี่ธนัญญาหายไปแล้ว ก็เลยเปิดไปแล้วเลย น่าจะพี่น่าจะออกไปแป๊บหนึ่ง
LW18 เหลือ33
เออโทษ อะไรนะ
ดีๆนะ
ใช่ตัวเดียวกันกับเมื่อกี้ อ่ะพี่ธนัญญาดูไหมเดี๋ยวหนูไปเบิกมาให้ใหม่ มาไม่ทันแล้วนะคะ
L13
ฟีด แป๊บหนึ่งนะ ลูกค้า มอสให้ใครเอาให้พี่หน่อย เอา
LW18 แพนด้า
ใช่
หนึ่งลูก
ขออีกหนึ่งลูกนะคะ ลูกค้าของมังกี้หนูไม่มีแล้วนะ ตัวนั้นน่ะมังกี้หนูไม่มีแล้ว มังกี้หนูไม่ได้เอาเข้าเพิ่มแล้ว ลูกค้าฟรีตอนนี้ KWE ยังว่างจองอยู่นะคะ ของยังมีว่างจองอยู่ แล้วก็ของ YC หนูก็ยังมีงานฟีดอะแล้วก็อะไรอีกนะ ของจีนก็ยังมีนะคะ ยังมีอยู่ลูกค้าขาถ้าตัวป้ายมังกี้ต้องแจ้งก่อนว่าตัวไหนที่ของหมดแล้วเราไม่ได้เอาเข้ามาเพิ่มแล้วนะคะ ลูกค้าค่ะ สามารถไปเล่นป้ายอื่นได้เลยนะ ตัวนี้ 1,500 บาทแม่ ดูมาครึ่งหนึ่งแล้ว ลูกนี้หนูส่งให้ฟรีนะ ลูกนี้หนูส่งให้ฟรี
อันนี้เหมือน Y2K เวอร์อะ
บอกเลยสไตล์แบบว่าสาววัชเค แบบกระสูนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ลูกค้าขาหรือใส่ฝอมีหมดนะคะ ในกระสอบนี้นะ ขอรหัส CF ลูกรีวิวหน่อยจ้า
ลูกรีวิว ฟอร์ฟัน01
For Fun 01 ค่ะ ลูกค้าขาลูกนี้นะ For Fun 01 นะ L13 เหรอพี่ เซ็ตกำมะหยี่ L13 หนูไม่ได้เอามาเปิดนะ ในสต็อกมันว่างแค่หนึ่งลูกหนูไม่ชัวร์ว่าของจริงมีไหมอาจจะต้องให้น้องเช็คอีกที นะคะ อ่ะเดี๋ยวขนนุ่มหนูไปเอามาเปิดให้อีกลูกหนึ่ง ไปเบิกมาแล้วขนนุ่มเดี๋ยวไปเอามาให้อีกลูกหนึ่งเลย ลูกค้าขานะ เตรียมตัวได้เลย ใครที่แบบว่ารออยู่ หนูขออนุญาตเบิ้ลอีกลูกเพราะว่าเมื่อกี้แบบว่าโอ้โหงานสวยมากลูกค้า F กันมาหลายคนนะใครที่แบบว่า F ไม่ติดขนนุ่มเมื่อกี้เดี๋ยวหนูขออีกลูกหนึ่งนะเตรียมตัวมา CF อีกลูกหนึ่งได้เลยลูกค้าขานะตัวนี้ 1,500 บาทรีวิวส่งฟรีขออีกรอบรหัส
รหัส CF ลูกรีวิวฟอฟัน01
ฟอฟัน01ได้เลยลูกค้าขา 1,500 เท่านั้นนะฟอฟัน01จำนวนประมาณ200ถึง250บวกลบตัวแม่อันเนี้ยลงตลาดได้มันเลยหนูคำนวณให้ต้นทุนนะ 1,500 หนูหารให้250ต้นทุนตกแค่นี้เลย6 บาทเท่านั้น
คุ้มมาก
กระสอบละ6 บาทเท่านั้นเอ้ยกระสอบละพูดผิดตกตัวละ6 บาทเท่านั้นอุ้ยกระสอบละ6 บาทบ้าบอ
เอาไปขายแบบ 449 XL เราจัดโปรปะ
449 XL เช็คให้พี่หน่อย เหมือนจะจัดเลยหรือเปล่า คุ้นๆเหมือนเห็นในใบรายการโปร
เอาไปใส่แบบงานไม่ได้มองเลย
นะคะเนี่ยลูกค้าไอ้พวกแบบว่างานป้ายงานแบรนด์ก็ออกนะตัวเนี้ย
แน่นอน
1,500 นะคะ
คอมบี้
1,500 Abercrombie ค่ะ
พี่ค่ะ
แขนสั้นแขนกุดงานเสื้อกล้ามคือมีออกเลยลูกค้า
ได้เยอะมาก
เสื้อกีฬาไซส์ใหญ่ให้
โอเคเดี๋ยว
1,900
ใครลองงานเสื้อกีฬาไหมเสื้อกีฬาบอกเลยว่าจัด
เสื้อกีฬาไซส์ใหญ่
อันนี้อะไรอ่ะ
ใช่เป็นงานเสื้อกีฬาไซส์ใหญ่นะคะลูกค้าค่ะอเมริกาเดี๋ยวเบิกมาให้อีกนะคะราคา
นี่
ตายเดี๋ยวนี่ตรง
1,900 อันนี้อุ้ยโรนี่ตู
วันนี้เรามาขายแบบเทๆกันดีกว่า
น เทเลยใช่วันนี้อยากที่เอามาเพราะว่ามันใกล้หมดเดือนลูกค้า
ของมันใกล้หมดแล้วลูกค้ามันจะเกลี้ยงโกดังแล้ว
<laughs> เกลี้ยงแล้วตอนนี้โล่งอุ้ยอันนี้สวยมากโฮลิสเตอร์ แบบว่างานอ้อรอมากเลยแม่นี่เห็นไหมชุดนอน
ลูกนี้ไปยัง
อันไหนคะ
ยังค่ะ
ยังเลยตัวนี้นะ 1,500 ส่งฟรีลูกค้า 1,500 ส่งฟรีโปรโมชั่นนะใครจะเอารีวิวนะ CF เข้ามาได้เลยนะตัวนี้คุ้มมากแม่จริงราคาโคตรถูกเลยต้นทุนไม่กี่บาท นะต้นทุนแค่ไม่กี่บาทเองลูกค้าจัดได้จัดไปเลยโอ้โห
ได้เยอะมากอ่ะ ดูดิหนูอัดมา
ใช่
โอ้โหพยมนะ
เดี๋ยวหนูเช็คก่อน
วันเดอร์วูแมน
วันเลิฟ
Wonder Woman เอาไปแล้วเอามาให้แล้วก็เอาไป เอามาให้แล้วก็เอาคืนด้วยนะคะ
ดูกล้องดิปึ๊บ
ชุดนอนตอนนี้มันจะมีผ้าซิวมันลื่นเนาะตัวนั้นมันจะเป็น KR ลูกค้าขายังมีของนะ
วันเดอร์วูแมน
แล้วก็จะเป็นขนนุ่ม KR เหมือนกันนะคะลูกค้า
อเบอร์คอมบี้ครับ
อเบอร์คอมบี้ค่ะ
Abercrombie แล้วก็057 แพนด้ายังเหลืออยู่นะ2ลูกลูกค้าขาสามารถขอดูรีวิวได้เลยนะพี่ทักแชทขอดูรีวิวเพิ่มเติมได้เลยสำหรับงานชุดนอนนะ
บานานะ
อุ๊ยน่ารักมากมินเนี่ยนค่ะ มินเนี่ยนมอล
พี่คิดว่าบานาน่าอะไร
แล้ว
บานานา
หน้าต้องมอง
จำนวนเยอะจริงนะคะ ลูกค้าค่ะ 1,500 บาทเท่านั้น เอาไปเลยลูกค้าตัวนี้ลงตลาดยังไงแม่ก็ขายได้ ขายแบบว่าเอาจริง353ตัว120อะไรอย่างเงี้ยก็ได้กำไรเพราะว่าต้นทุนมาแบบว่าถูกๆเลย
เปิดประมูลไป
เปิดประมูลเลยอ่ะงั้นเปลี่ยนหนูให้เปลี่ยนบอสบอกว่าให้เปิดประมูลเลย
ลูกเนี้ย อยากได้เท่าไหร่ใส่มาเลยลูกค้า
นะคะ มาใครอยากได้ราคาเท่าไหร่ใส่มา เริ่มที่0 บาทอ้าวแล้วก็มาแล้วทอมมี่
เริ่มที่ตัวนี้
มาเลยลูกนี้ใครอยากได้ราคาเท่าไหร่ใส่มานะคะ ลูกค้าขา เดทตอนแรกหนูจะมาเปิดมันหมดไปแล้วตัวที่จะเปิดโปรโมชั่น279มีตัวไหนบ้าง
โอลิสเตอร์ค่ะ
โฮลิสเตอร์ค่ะ
แก๊ปค่ะ
ทอมมี่แก๊ปโฮลิสเตอร์ออกลูกค้าค่ะใครอยากได้ราคาเท่าไหร่ใส่มาเริ่มที่0 บาท นะคะแม่200 300 400 500 พันใส่มา
ลูกค้าตัวนี้เป็นงานอเมริกามีแบรนด์ให้ลุ้น
ใช่ พี่กำไร999มาเลย999 บาทเมื่อเช้าพี่กำไรก็ได้งานหมวกไปสวยมากงานหมวกไหมพรมเมื่อเช้าเปิดไป
ปิดให้พี่กำไรเลยได้ไหม
ปิดประมูล
ปิดเลยเหรอ
เออปิดไปเลย 999อ่ะจบ
โอเค งั้นจบปิดประมูลพี่กำไรเอาไปเลย
ลูกค้าอ่ะ
ให้พี่กำไรฟอฟันนะคะ
ฟอฟัน 01
ถ้าเปิดมา999ตอนนี้สต็อกมีเท่าไหร่
มีลูก
ตอนนี้ในสต็อกมี 11 ลูกครับรวม
มี11ลูกรวมรีวิวเท่ากับลูกใหม่มี10ลูกใครอยากได้999ลูกค้าใครอยากได้999นะเดี๋ยวหนูให้รหัสให้เฉพาะลูกค้าในไลฟ์10ลูกสุดท้าย ไม่รวมรีวิว
โอเคได้ยินนะลูกค้าใครอยากได้ราคา999 บาทนะแล้วเหลือแค่10ลูกใช่ไหมลูกใหม่10ลูกลูกใหม่ราคา999 บาทเหมือนกันเดี๋ยวหนูให้รหัส CF
โคตรคุ้มลูกค้างานอเมริกาลูกค้าไปคัดแค่แบรนด์
คุ้มมาก
กำไรเข้าเลยก็ได้
999อันนี้ไม่ส่งฟรีนะลูกค้าลูก999จะไม่ได้ส่งฟรีนะ
ใช่ ตัวนี้อาจจะไม่ได้ส่งฟรีให้แล้วนะลูกค้าค่ะจาก 1,500 ลดไปอีก999เหลือ999 บาทมีใครอยากได้ไหมราคาเดียวกันกับพี่กำไรเดี๋ยวหนูไปรหัส CF
เอาลูกรีวิวให้พี่กำไรอะส่งฟรีไปไม่เป็นไร
โอเคงั้นของพี่กำไรได้999 บาทแล้วส่งฟรีไปอีกนะพี่กำไรคุ้มมาก
ลูกใหม่10ลูกสุดท้ายหนูให้999ลูกค้าไปคัดแค่แบรนด์
ค่ะ
คัดแค่แบรนด์ขายก็คุ้มแล้ว
โอ้โห คุ้มใช่
อ่ะรหัส CF มาอย่าง
รหัสเจฟลูกใหม่ฟอฟัน 02ครับ
รีวาย ใช่
ฟอฟัน02ค่ะลูกค้า10ลูกมีแค่10 ลูก
มาเลย มาเลยแม่มีแค่10ลูกนะพี่ฟอฟัน02มาเลย999 บาทมีแค่10ลูกปล่อยราคานี้แบบสดๆหน้าไลฟ์
โคตรจะถูกอะลูกค้า
นะคะ มาเลยลูกค้า
เอาเบอร์
999 บาทปล่อยสดๆหน้าไลฟ์เลยราคานี้
โพลิสเตอร์ครับ
นะคะ มีแค่10 ลูก
เป็นมุกมันเป็นมุก
ฟอฟัน02ขึ้นรหัส CF ให้พี่หน่อย
โอเดวี่ค่ะ
โอเนวี่ค่ะ
แบรนด์ฉ่ำ
เนี่ยลูกค้า
คบอล
ฟอฟัน02ได้แค่10ลูกพิมพ์มาเลย999 บาท
ใครอยู่ในไลฟ์วันนี้ได้ของถูก
นะคะจำนวน200ถึง250บวกลบเยอะอยู่นะเพราะว่าส่วนใหญ่ก็ผ้าบาง
ไหนดูข้างหลังหน่อยขอดูข้างหลังหน่อยเอาบนราวมาโชว์หน่อย
นี่โชว์ในราวมาลูกค้า 999 บาทเท่านั้น
ลูกค้าผ้าใหม่สีดี ใครไม่ชอบสีจืดชืด เอาอันนี้ไปเลย 999
8 ลูกสุดท้ายจ้า
8 ลูกสุดท้ายมานะคะ
ไปขาย 3ตัว100ไปขายตัวละ20สบายสบาย
ใช่ ได้เนี่ย แล้วดูสิเนี่ยแม่มีแบบว่าสไตล์แบบลูกไม้ สไตล์แบบทอมมี่ มีแบรนด์ออกอะไรอย่างเงี้ย
เนี่ยอย่างทอมมี่อย่างเงี้ยไปขายโอ้โห100ยังขี้หมูขี้หมาขายได้แน่นอนลูก่
ใช
ค้า
เนี่ย ให้ราคานี้เลยพี่กำไรมาเอาอีก 2 ลูกใหม่เลิศ
คัดแบรนด์คัดอะไรไปขายก่อน จัดไปเลยจัดไปเลยลูกค้ามีแค่10 ลูก
เลิศมาก พี่กำไรวันนี้กี่ลูกแล้ว 4 แล้วไหม
เหลือ6ลูกสุดท้ายค่ะ
6 ลูกสุดท้าย
มา 6กระสอบสุดท้ายราคา 999 บาทแม่ แม่ได้งานไปแบบว่า 200 250 ตัวหนูเฉลี่ยให้เลย
เปลี่ยนปักหมุดให้หน่อย
ไม่ต้องคิดเยอะ เนี่ย
ลูกค้าที่โชว์อยู่นะ
วีแรงมาก
เท่าไหร่อ่ะ
เสื้อยืดแขนสั้นมีติดสายเดี่ยวด้วยนะลูกค้ามีติดสายเดี่ยวนะ
ใช่
มีแบรนด์ให้ลุ้นเป็นงานอเมริกาปล่อยเลย999 บาท
ใช่
และลูกค้าดูสีสันดูแบบโอ้โหมีขอบมีเบบี้ที
ต้นทุนแม่ตกแค่ 3-4 บาท
เนี่ยลูกค้าไปขาย
ต้นทุนแค่ 3-4 บาท
3ตัว 100ตัวละ20
ถูกมากนะคะ
เหลือ 5ลูกสุดท้ายค่ะ
5 ลูกสุดท้ายมาเลยฟอฟัน02 ลูกค้าฟอฟัน02 999 บาท โอ้โห ลูกค้าพิเศษมากในไลฟ์นะ ใครอยู่ในไลฟ์เอาไปก่อน เพราะถ้าไปหลังบ้านพี่ต้องไปรอคิวเดี๋ยวไม่ทันนะ เอาไปเลยนะคะ 5 ลูกสุดท้ายฟอฟัน02 มาเลย ได้งานมาแล้วค่ะ สวยมาก สวยสวยมากโอ้โห
สวยเยอะมาก
ขอบคุณมากค่ะลูกค้า
ขอบคุณค่ะพี่กำไร
เมื่อเช้า
อันเนี้ยคุ้มมาก เก็บเลย
ใช่นะคะฟอฟ้า02 มาได้อีกนะคะ ลูกค้าขาเหลืออีก 5 ลูกสุดท้าย ใครจะรับ 999 บาท ต้นทุนตกแค่ 3 บาท 4 บาทเท่านั้นนะคะ สวยๆเลยงานเมกา มีแบรนด์ออกให้ลุ้นแน่นอนลูกค้าขาไปรับที่โกดังได้ใช่ไหมได้ค่ะพี่ สามารถเข้ามารับได้เลยนะ ใครจะรับตัวนี้พิมพ์รหัส CF ไว้ก่อน ถ้าพี่จะอยากได้ตัวนี้พี่ CF ไว้ได้เลย แล้วก็ค่อยโอนยอดค่อยมารับ
งาน 999 ไม่ได้งานขี้ริ้วขี้เหร่นะลูกค้า ผ้าอย่างใหม่
ใช่ ใช่ค่ะ
ฮะ อ๋อ
<laughs> นะคะ อยากดู 902 เหรอคะลูกค้า 902 ยังไม่ได้เบิกออกมาเลย มีขนนุ่มก็ไปเอามาแล้วใช่ไหม
มาแล้วค่ะอยู่ข้างหน้า
เดี๋ยวขอดูให้ก่อนนะลูกค้า โกดังอยู่ลำลูกกาคลอง7ปทุมธานีนะคะลำลูกกาคลอง7ปทุมธานีค่ะ ลูกค้า